สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆอยากรู้นะครับ หลายคนมากๆ ก็คือว่ารถคันนี้นะครับ ตั้งแต่ปั้นมาตั้งแต่ยันโครงรวมรวมรถด้วยแล้วกัน หมดไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังเลยนะครับ ในคลิปนี้ไอ้นี่ก็คือบิลที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เนี่ยบิลทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมได้ไปเบิกอะไหล่ก็คืออยู่ในนี้ บางส่วนบางบิลผมก็ไม่ได้เอามานะครับ อันนี้ผมก็จะเอามาให้ดูเฉพาะที่ผมมีณตอนนี้นะครับผม อันนี้ผมจะบอกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับผมเพื่อนๆค่อยบวกตามไปก็ได้นะครับ โครงอ่ารถก่อนนะครับ รถผมซื้อมา แปดพัน อย่างที่รู้ๆกันก็คือผมรื้อหมดเลย หลังจากนั้นผมก็เอาโครงนะครับ แผงคอบน แฮนด์แผงคอล่าง ไปพ่นสี powder coat สองพัน บาทนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือตีไว้เลย สองพัน บาทนะครับ เป็นสี powder coat นะครับผมอ่า แล้วก็ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะไล่ตั้งแต่อ่าตามบิลเลยนะครับ ผมไม่ได้ดูนะครับ อันนี้ตัวปรับไฟหน้านะครับอ่าสิบห้าบาทก็คืออยู่ตรงข้างล่าง เนี่ย ตัวสีทองทองนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวที่สองนะครับก็คือไฟหน้า สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทก็คือนี่เลย นี่นะครับ ตัวนี้เลยเบิกใหม่นะครับ อ่าแล้วก็เลนไฟเลี้ยวหน้า อ่า เลนไฟเลี้ยวหน้า ยี่สิบแปด บาท ก็คืออ่าตัวใสๆนี่เอง โอเคครับ อ่าแล้วก็ปักเกนอ่าลองเลนไฟเลี้ยวหน้าตัวละสิบอ่าตัวละยี่สิบ สองตัวสี่สิบก็คือตัวนี้มันจะเป็นอ่าดำๆรองอยู่ข้างในนะครับ เป็นปักเกนยางนะครับผมรองไฟเลี้ยวนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ขั้วไฟเลี้ยวหน้าก็คือขั้วไฟเลี้ยวอยู่ข้างในนะครับ อันนี้อยู่ข้างในเส้นละหกสิบเจ็ดบาทอ่าแล้วก็เลนไฟเลี้ยวด้านหน้า อันนี้ก็ด้านซ้ายเหมือนเดิม ยี่สิบแปด บาทขั้วไฟเลี้ยวก็อ่าหกสิบเจ็ด ขายึดแฟริงด้านซ้ายด้านขวาก็คือขายึดตัวนี้ ที่ว่ามันอยู่จับอ่าตัวอกไก่ ผมก็สั่งอกไก่มาด้วยนะครับ ตัวขายึดผมเลยซื้อมา ตัวจะอยู่ที่ สามสิบหก บาทอ่าบิลนี้นะครับสรุปแล้ว แปดร้อยสิบเจ็ด บาท ลบไปอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ราคารถนะครับ ก็จะเหลือ หกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับอ่าโอเค อันนี้ก็อันนี้อันนี้นอกนะครับ น้ำน้ำมันเครื่องบวกแหวน อันนี้ แปดร้อยสิบ บาทอ่ะบิลที่หนึ่งจบไปนะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับคลิปนี้ อ่าพอบิลที่สองนะครับผม อ่าชุดนี้อาจจะหนักนิดนึงนะครับก็คือเริ่มเลย ชุดสายไฟนะครับก็คือทั้งชุดเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับเพื่อนๆชุดสายไฟที่เพื่อนๆเห็นทั้งชุดตั้งแต่หน้ามาหลังนะครับชุดใหญ่เบิกศูนย์มันแพงมากนะครับเพื่อนๆอ่าอันที่สองนะครับสวิตช์กุญแจ ตัวนี้ รวมกับตัวเปิดเบาะด้วย ก็แปดร้อยห้าสิบเอ็ดบาท อันนี้ขาตั้งกลาง อ่าสองร้อยแปดสิบหกบาทคือสแตนคู่ เดิมๆนะครับนี่ นะครับแล้วก็แกนขาตั้งกลางก็อยู่ข้างในที่ว่าเราใส่สแตนนะครับผม อันนี้สปริงอะไรก็พวกนั้นเล็กๆน้อยๆนะครับยางกันกระแทก ขาตั้งข้างก็หนึ่งร้อยแปดสิบสามบาท อันนี้สปริงอะไรพวกนี้ก็ธรรมดานะครับ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้เพื่อนโคตรแพงครับ โช้คนะครับผมโช้คหน้าด้านขวาสีบอล สองพันสามสิบเจ็ด บาท โช้คด้านซ้ายสีเทานะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า บาทนี่นะครับ ทั้งชุดครับผม สองพัน สองพัน กว่าบาทรวมอะไรเขาใส่มาให้เรียบร้อยแล้วคือซื้อมาทั้งชุดส่วนทางซ้ายก็จะถูกหน่อยก็คือฝั่งนี้ อ่าพันกว่าบาท นะครับโคตรแพงกันเพื่อน <laughs> แล้วก็ปลอกรองแฮนด์นะครับ ปลอกรองแฮนด์ตัวละห้าสิบ สองตัวหนึ่งร้อยก็คือตัวนี้ นี่ปลอกรองนะครับผมสองตัว นะครับ ไอ้นี้ขายึดไฟหน้านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาท ก็คือตัวนี้เลยข้างในที่ยึดโครงไฟหน้านะครับผม ต่อมานะครับ เครื่องหมายปีกนก ราคาเจ็ดสิบหกครับผมนี่ ตัวนี้เพื่อนๆเจ็ดสิบหกบาทครับผม <laughs> ไอ้นี่ก็สกรูขาตั้งค่านะครับไอ้พวกที่ยึดไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนไอ้นี่เล็กๆน้อยๆบิลนี้นะครับหมดไป หกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บาทครับผม นะครับบิลนี้จบไปแล้วครับอ่ามาดูบิลที่สองไอ้ที่สามต่อ บิลที่สามนะครับ ก็คือจะเป็นพวกล้อนะครับนี่ ชุดซี่ลวดล้อหลังนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับผม แล้วก็ล้อหน้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ไอ้นี้ยางกันกระชากนะครับที่อยู่ตรงอ่าสเตอร์นะครับไอ้ดุมดุมนะครับดุมฝั่งสเตอร์นะครับผม อันละสิบหกบาทผมใช้สี่อันนะครับมันหกสิบสี่บาท อ่าไอ้นี้ปลอกเพลาล้อหลัง สามสิบหกบาทก็คือบูทนั่นเองครับผม ดุมหลังนะครับ ของแดดนะครับผม ดุมหลังแดดแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ไอ้นี้ จานเบรกหลังนี้อ๋อ เดี๋ยวนะจานเบรกหลัง ผมไม่ได้สั่งนะครับจานเบรกหลัง แต่ว่ารหัสมันน่าจะเขียนผิดนะครับ จานเบรกหลัง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้เดี๋ยว อ๋อนี่ไงโทษทีเพื่อนๆจานเบรกหลังหกร้อยสามสิบสี่ก็คือตัวนี้เอง นี่ นี่ตัวนี้ นี่นะครับ ของแดดนะครับผม อ่า แล้วก็อันนี้บูทอ่าปกตินะครับบูทล้อหน้าบูทล้ออ่าชุด ชุดดุมล้อหน้านะครับ เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทครับเพื่อนๆ ชุดดุมล้อหน้าทั้งชุดนะครับของเดิมเดิมโซนิก อันนี้ชุดเฟืองไม้สองร้อยเจ็ดสิบสองบาทคือตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะครับ สายไม้นะครับ เก้าสิบเจ็ดบาทก็คือสายไม้เนี่ยตัวนี้เองนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวล็อกเบาะนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทก็คือตัวนี้ครับตัวที่ตัวที่ล็อกเบาะข้าง นะครับแป๊บนึง นี่ตัวนี้ นะครับอ่า บิลนี้ก็หมดไปราคา สามพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท อ่าเพื่อนๆลองบวกไปนะครับแพงไม่แพงนะครับคิดดู <laughs> นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวดูอีกบิลหนึ่ง อ่า อ่ามาบิลต่อมานะครับ บิลนี้ก็จะเป็นพวกอ่าซีลน้ำมันอันนี้ผมไม่แน่ใจรายละเอียดเท่าไหร่ว่าซีลน้ำมันอะไรยังไงตัวไหนนะครับ อ่า นี่ผมไม่แน่ใจอ๋อไอชุดนี้ผม อ่าบิลนี้ผมเอามารวมกับอ่ารถซูเมอร์คันนี้ด้วยนะครับนี่ผมเอามา เปลี่ยนสายพานนะครับวันนั้นอันนั้นอาจจะไม่ไม่รวมนะครับไอ้นี่อันนี้ของอันนี้ซูเมอร์ซูเมอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูมันมีของผมด้วยนะครับรู้สึก อ่า อ่านี่ไง ก็คือเริ่มเริ่มมาจากตรงนี้ละ เดี๋ยวนะสายพานมู่เล่ อ๋อตรงนี้ด้วยโทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่ อ่านี่ ถังน้ำมัน เบิกศูนย์ พันสี่สิบสามบาทก็คือถังน้ำมันชุดนี้เลย เดี๋ยวให้ดู นี่ นะครับ ตามนั้น อ่า แล้วก็ฝาถังน้ำมัน เก้าสิบหกบาท นี่ไง ฝาถังนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ของซูเมอร์ซูเมอร์ ชุดลูกปืนสายพาน นี่ฝาครอบเรือนไม้ โอเคหมดละ อันนี้ก็ปะเก็นเดี๋ยวผมให้ดูปะเก็นก่อน อ่าปะเก็น นะครับ ปะเก็นลูกลอย เก้าสิบห้า แหวนยึดลูกลอย หกสิบห้า ก็คืออยู่ในนี้ นะครับ อ่า ส่วนเมื่อกี้ ก็คือมีฝาครอบเรือนไม้ตัวบน ราคา หกร้อยสิบ บาท ตัวนี้ครับผม หกร้อยสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ฝาครอบมันนะครับผม อ่า แล้วก็แหวนยางรองลูกปืนในนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่า ยางรองโซ่ของเดิมๆ ก็คือตรงนี้ นี่ แปดสิบหก บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดสายพานนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวของรถซูเมอร์ บิลนี้ถ้ามันรวมผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้มันรวมแล้ว สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ตัดออกไปนิดนึง อ่า โอเคมาต่อไปนะครับ อ่า ต่อไปก็คือ อันนี้ก็เป็น ของเล็กๆน้อยๆนะครับ พวกน้ำยาหม้อน้ำ ห้าสิบห้า ฝาครอบเครื่อง ด้านซ้ายชิ้นหลัง เดี๋ยวนะ ฝาครอบเครื่อง ด้านซ้ายชิ้นหลัง อันนี้ผมก็ยังงงอยู่นะครับ ว่ารหัสไหน ฝาครอบเครื่องด้านซ้ายชิ้นหลัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ด้านซ้ายชิ้นหลัง อ๋อ นี่ไง นี่นี่นี่ นี่นะครับ ตัวนี้เอง ก็คือ ราคา หนึ่งร้อยสิบสาม บาท ไอ้นี่ท่อยางคาบูนะครับ ก็คือไอ้ตรง ท่อไอ้ที่ใส่คาบูครับผม ที่อยู่ตรงระหว่าง อ่า ฝา ฝาสูบนะครับ ที่ว่ามันเป็นท่อใส่ท่อยางอยู่ ร้อย ร้อยสี่สิบห้า บาท อันนี้ก๊อกน้ำมันนะครับ ที่อยู่ใต้ถังน้ำมัน ก๊อกน้ำมันทั้งชุดนะครับ ก็คือ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท ก็คือตัวนี้ ไหนละ อ่า นี่แป๊บหนึ่ง นี่เพื่อนๆ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่า ต่อเลยนะครับ ก็ประเก็นท่อนะครับ อ่า ก็อยู่ที่ท่อนะครับ หกสิบเอ็ด บาท ไอ้นี่ท่อยางหม้อน้ำนะครับ มันก็จะมีหลาย หลาย หลายเส้นนะครับผม หม้อน้ำ มันก็จะมีเส้นละ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง สามสิบเอ็ด เนี่ย ท่อน้ำซีอะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้ครับ เนี่ย เนี่ย อะไรที่ว่าทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับหม้อน้ำนะครับ ก็ ราคาก็ตามนั้นเลยนะครับ สายคลัตช์นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ อยู่ในกล่อง ผมใช้เป็น ผมไปสั่งของระฆังทองมาแล้ว แต่ว่าสายเดิมๆยังอยู่ในกล่องนะครับผม อ่านี่ขั้วไฟหน้าอยู่ข้างในไฟหน้านะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ด เลนไฟท้ายอ่าร้อยสิบเจ็ดบาทก็คือตัวนี้ แดงๆนะครับนี่ อ่าแล้วก็ หลอดไฟเลี้ยวนะครับอันนี้ก็หลอดไฟท้ายสามสิบแปด ลูกยางสายเบรกคลัตช์สิบสี่อันนี้มันเล็กๆน้อยๆนะครับ ยางยึดขาตั้งนี่ไม่มีอะไรมากบานพับเบาะนั่ง อ่าร้อยห้าสิบหกก็คือตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ อ่า แล้วก็ ยางรองเบาะอันนี้อยู่ใต้เบาะนะครับ ยางหัวหมวกอันนี้ก็ไม่มีอะไรละหัวเทียนเจ็ดสิบหกบินนี้ก็พันกว่าบาทนะครับ นี่พวกยางนี่ครับ เบิกใหม่หมดนะครับ นี่เลยอ่า แล้วก็จะมีพวกอ่าเล็กๆน้อยๆปฏิปทะอีกมากมายนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปก็คือผมได้ทำการแปลงชุดดำนะครับหมดไปค่าแปลงค่ากึ่งดุม ผมก็ยังไม่ได้เอามารวมนะครับเพื่อนอ่า อันนี้คือราคาแบบคร่าวๆไหนจะของใน Shopee อีก ชุดสีอีกชุดสีนี่พันสี่นะครับผม ท่อนี่ห้าร้อยอ่า จานดิสหน่วยเก้าร้อย ขอบล้อแปดร้อยโอ้ยมัน หลายอย่างนะครับถ้าจะบอกมันคลิปมันยาวเกินไปนะเพื่อนผมเอาเป็นอะไรศูนย์ก่อนแล้วกันก็ ใครคิดจะแต่งรถแบบอ่าแบบผมนะครับก็คือแบบ ของ เบิกศูนย์อ่ะมันค่อนข้างที่จะแพงนะครับเพื่อน ยังไงยังไงถ้าเพื่อนๆเบาได้เบานะครับผมผมนี่ยังเจ็บหนักอยู่เลยครับผมรู้สึกว่าผมไร้สาระมากเลย นะครับผมกะว่าถ้ารู้อย่างนี้ผมเอาของแบบธรรมดาเกรด A เกรดธรรมดาดีกว่า โช้คอย่างเงี้ยโอ้โหแพงเวอร์มากครับ โอเคครับเพื่อนๆยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปมีอะไรมานำเสนอ ยังไงคอยติดตามนะครับเพราะตอนนี้รถก็ยังจอดไม่ได้ทำอะไร ผมไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนึกนึกไม่ออกว่าจะทำคลิปอะไรเพราะตอนนี้ผมไม่มีเวลาแล้วก็ ชุดเบรกชุดอะไรก็ยังไม่ได้ซื้อเลยครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปแนวไหนยังไงลองคอมเมนต์ตอบมาหน่อยนะครับผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆจะสนใจเรื่องไหนผมจะได้หาข้อมูลแล้วก็มา ทำให้เพื่อนๆดูนะครับผม โอเคครับยังไงคลิปนี้ขอจบไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ